สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะวันนี้นะคะเราก็มาที่ป่าของเรานะคะ เมื่อวานนี้นะคะคุณสามีได้มาทำการโค่นต้นไม้ทั้งหมด3ต้นนะคะ วันนี้นิวและคุณสามีเราก็มาผ่าฟืนนะคะ เนื่องจากต้นไม้เนี่ยมันเป็นต้นไม้สดนะคะมันก็จะมีความชื้นแล้วก็อมน้ำนะภายในต้นไม้ เราก็ต้องผ่าฟืนนะคะเพื่อให้เห็นเนื้อไม้ด้านในนะคะ แล้วก็นำไปตากผึ่งเก็บไว้ภายในห้องเก็บฟืนนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อไม้เนี่ยมันแห้งนะคะหลังจากที่เรา ผ่าเก็บไว้1ปีขึ้นไปนะคะพอเนื้อไม้แห้งแล้วเนี่ยเราถึงที่จะนำไม้ฟืนเหล่านี้นะคะที่มีอายุอย่างน้อย1ปีขึ้นนะคะนำมาใช้ก่อฟืนที่บ้านนะคะใช้ ก่อฟืนในเตาผิงที่บ้านเพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับภายในบ้านนะคะช่วงฤดูหนาว งานนี้นะคะ เราต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะหิมะตกนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณป่าก่อนนะคะก่อนที่จะมาขนไม้ต่อ
เพื่อนเราก็มาดูนะคะ บริเวณป่าเล็กๆเพื่อนๆ เราก็มีไว้เพื่อเป็น hobby นะคะ hobby ที่สำหรับตัดไม้เพื่อนๆนะแล้วก็ทำเป็นฟืนแล้วเราก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ บริเวณป่าแห่งนี้ปีที่แล้วก็มีเห็ดขึ้นนะคะเป็น จำนวนหนึ่งนะคะ และเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะนิวก็ได้มาปลูกนะคะ กันตะเรลเพิ่มนะคะเห็ดเหลือง แต่คราวนี้ว่าวงจรชีวิตเห็ดเนี่ย มันต้องใช้เวลานะคะมันไม่เหมือนกับเราปลูกต้นไม้นะ ปลูกอาทิตย์หนึ่งแล้วมันขึ้นเลยเนี่ยวงจรชีวิตเห็ดก็จะต้องใช้เวลา นี่ก็เป็นเห็ดขอนไม้หรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบเพื่อนๆนะ มันก็จะขึ้นนะ ตามต้นไม้ ที่ตายแล้วนะ ปีที่แล้วมี2 ปีที่แล้วนะคะที่นิวมาปลูกไว้มันก็ไวนะปี2 ปีเนี่ยแป๊บๆนะคะ ก็ไวมาก นี่เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ร่องรอยของเจ้าเห็ดเหลืองนะคะที่ขึ้นอยู่ ในแถบบริเวณป่าของนิวนะคะนี่ก็จะเอากล้องลงมา นี่เป็นร่องรอยของเห็ดนะที่ขึ้นอยู่ในบริเวณแถบป่าของเรานะคะ ก็จะมีให้เห็นเพื่อนๆนะ ยังคงมีให้เห็นอยู่ แต่ว่านิวไม่ได้เข้ามานะนิวไม่ได้เข้ามาเก็บ แล้วก็นี่ก็ยัง ให้เห็นอยู่นะคะว่าบริเวณแถบป่าของนิวก็จะมี ต้น เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลือง ขึ้นป่าปลาย ลักษณะนี้ก็ทานได้นะเพื่อนๆนะ ถือว่าสภาพยังทานได้อยู่ แล้วก็ ไม่เก็บไปนะคะ นี่ก็ยัง สดนะคะ สดขึ้นสดๆเลย มันก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ยืนยันนะคะ ว่าเขตป่าแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดเหลืองขึ้นนะคะ ป่าปลายไปเรื่อยๆ รวมทั้งบริเวณ รวมทั้งนิวได้นำ เชื้อเห็ดนะคะ นี่ก็เป็น เห็ดที่มันขึ้นตามต้นไม้นะคะ พวกนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ มีน้ำมันเยอะ สามารถที่จะ เอาน้ำมันจากเห็ดเนี่ยไปก่อไฟได้เพื่อนๆ เยอะนะคะ ก็ยังดีนะที่ยังได้เห็นนะคะว่าเรา ป่าของเราเนี่ยมีเห็ดป่าปลาย ที่ดู ก็เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดที่มีพิษหรือเปล่า แต่นิวจะดูอีกทีหนึ่งนะคะ เห็ดชนิดนี้ขึ้นเยอะมากเลย ในป่าของเราเนี่ย น่าจะเป็นเห็ดที่มีพิษนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ตรงโคนมันเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะ แต่ยังไงก็ต้องดูทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเห็ดชนิดไหนมันขึ้นเยอะเกินไป ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เห็ดมันเป็นเชื้อราเพื่อนๆนะ เมื่อ เห็ดชนิดนี้มันน่าจะมีพิษนะเพื่อนๆนะ ใช่เลย หรือไม่เราต้องไปค้นหาอีกทีหนึ่งนะคะ มันขึ้นเยอะเกินไป ตามขอนไม้ก็มี ถ้ามันกินได้มันก็โอเค ถ้ามันกินไม่ได้นี่เราก็ต้อง ควบคุมจำนวนนะเพื่อนๆนะ ถือว่าความชื้นของบริเวณป่าที่นิว มีอยู่นี่ใช้ได้เลยนะ แต่นิวไม่ค่อยได้เข้ามาเพื่อนๆ เพราะว่านิวจะเล่นกอล์ฟ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ไม่ค่อยได้เข้ามา ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นเห็ดชนิดไหน ก็โชคดีนะคะ ที่เรามาเดินป่าในวันนี้เราก็ได้เห็นนะคะ เห็ดเหลืองป่าปลายนะเพื่อนๆนะ ได้เห็นเห็ดเหลืองป่าปลายว่าป่าเราก็มีเห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็มี ตัวนี้ก็ทานได้นะคะ ซุปเปอร์ขายาว กลิ่นหอมใช่เห็ดที่ทานได้จะมีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวนี้ต้องไปช่วยคุณสามีนะคะ ขนไม้ กลับ ไปเก็บไว้ใน ห้องเก็บไม้นะคะ เพื่อที่จะนำไม้เนี่ยมาใช้ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวติดตามดูผลงานของนิวนะคะ
เพื่อนๆ หน้าที่ของนิวก็คือขน ฟืนนะคะ ที่คุณสามีผ่าแล้วเนี่ย นำไปเก็บไว้ในห้องเก็บฟืนนะคะ ซึ่งห้องเก็บฟืนเนี่ยเราจะแยกเป็น2ส่วนนะคะ ฝั่งขวามือที่นิวนำไปเก็บไว้เนี่ยคือเป็นฝั่งกองฟืนที่เปียกชื้นนะคะ คือเป็นฝั่งกองฟืนของปีนี้นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เห็นเนี่ยเป็นฝั่งที่แห้งแล้วนะคะ อายุก็ประมาณ2ปีแล้วนะคะ คือสามารถนำไปใช้ได้แล้ว แต่ฝั่งนี้นะคะนิวก็ต้องรออย่างน้อยก็ต้อง2ปีนะคะ1ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะนำไปใช้ได้
นิวว่ามันไม่ นิวมันต่ำไป ขึ้นไปหน่อย ฮ่าฮ่า ไป
ทุกปีนะเพื่อนๆที่เราตัดไม้เนี่ย เราก็จะทำการปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ ภายในป่าของเราเนี่ยก็จะมีต้นอ่อนของต้นสน ต้นไม้เรียวที่เห็นนะคะ ที่เรากำลังตัดอยู่นี้นะคะ ต้นกล้วยหวู รวมทั้งต้นโอ๊กนะคะ ที่เรานำสายพันธุ์มาจากต่างประเทศนะคะ เราก็จะนำมาปลูกด้วยนะคะ คือเมื่อเราตัดไม้แล้วนะคะ เราก็ต้องปลูกต้นไม้เพิ่มเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้มีต้นไม้เจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ตัวนี้ so farkut นิวชอบมากเลยเพื่อนๆ นี่ก็จะเก็บไปไว้ที่ร้านนะ <laughs> ไปโชว์นะเพื่อนๆนะเป็นอาร์ต อ๋อ se on täydellinen.
การที่เรามีเวลาว่างนะคะ เข้าป่า ไปตัดไม้ ผ่าฟืนนำไม้มาทำเป็นฟืนนะคะ เพื่อใช้งานเนี่ยในช่วง ฤดูหนาวนะคะ รวมทั้งใช้กับห้องซาวน่านะคะ ห้องซาวน่าที่มาจาก ไม้ฟืนเนี่ยที่สร้างความร้อนเนี่ยจะเป็นซาวน่าที่มีความร้อนอบอุ่นที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ จะมีความร้อนและอุ่นเนี่ยดีกว่าซาวน่าที่มาจากไฟฟ้าเพื่อนๆนะ วัฒนธรรมนะคะ การตัดไม้ผ่าฟืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีมานานคู่กับชาวฟินแลนด์มาชั่วลูกชั่วหลานนะเพื่อนๆนะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่ชาวฟินแลนด์เนี่ยรักและชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมนอกบ้านนะคะ อากาศดีในช่วงต้นฤดูหนาวนะคะ
Metsän johtaja.
รวมทั้งบางท่านเนี่ย ชอบที่จะตัดฟืนตัดไม้นะคะ ช่วงฤดูหนาวเช่นกันนะคะ คือการเข้าป่า ตัดฟืนเนี่ย ในเขตพื้นที่ที่ได้รับอนุญาต หรือว่าในเขตพื้นที่ที่ครอบครองเนี่ย
Mahtuuko?
เป็นการตัดไม้อย่างถูกต้องนะคะ พอเราตัดไม้แล้วเนี่ย เราก็จะทำการปลูกต้นไม้ขึ้นมาทดแทนทันทีนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเติมธรรมชาติกลับคืนไปนะเพื่อนๆนะ และเป็นที่ชื่นชอบนะคะของคนหลายๆคนนะคะที่ชอบงานตัดไม้ตัดฟืนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายนะคะ คือได้ประโยชน์จากการทำงานรวมทั้ง ได้ประโยชน์กับกล้ามเนื้อสุขภาพจิต ร่างกายนะคะทำให้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะคะ เวลาที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็เป็นการ ออกกำลังกายภายในตัวนะคะ บวกกับอากาศที่สดชื่นนะคะ นอกบ้าน ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อนๆ นิวก็จะลุยต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ เหนื่อยแต่ก็สู้ เพราะว่านานๆทำทีไม่เป็นไรเพื่อนๆ ทำแล้วเรามีความสุขได้ประโยชน์ แล้วก็นำไม้เนี่ยไปใช้ภายในบ้านเรา ก็จะสร้างความอบอุ่นให้กับเราทั้งสองคนนะคะ
No niin, helppo. Sen verran kun osaat.
Joku nutka. Varo nyt sitten. Niin.
คุณสามีไม่ค่อยอยากให้นี่ทำอะไรหรอกเพื่อนๆ เพราะเขาไม่ไว้ใจไง เพราะว่าเราแบบว่าห้าว
Varo nyt niitä sormia sitten. Lyö tällä menee paremmin.
เอ็น
Joo, että lyö sillä.
Oo, tää on niin iso. Tää on niinku että kolmas sulla on nyt.
Tää on nyt sieltä mökiltä.
Joo. Oho. ต้องทำไกลๆเพื่อนๆหาที่ที่มัน นี่ Sinnepä. Helppo. No niin, lähden nyt. Up. โอ้ เพื่อนนิวคิดว่านะ อะไรที่เราพอจับได้ทำได้ที่เราพอทำได้เนี่ย เราก็ทำไปเพื่อนๆนิวก็ทำไปนะเรื่อยเปื่อย
ต้องทำงาน
ไอการผ่าฟืนของนิวมันก็ไม่ได้ว่าจะ รวดเร็วเหมือนที่สามีทำนะคะแต่เราก็มีความสุขนะคะที่ว่าเราเนี่ยได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมนั้นๆนะคะเพราะว่าเราก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะอันไหนที่เราพอจะช่วยเขาได้เราก็ต้องช่วยกันนะเพื่อนๆนะ มันก็เป็น อีกหนึ่งความสุขของชีวิตครอบครัวนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันนอกบ้านแล้วก็ ทำอะไรร่วมกันเนี่ยมันก็จะ สร้างนะคะว่าความสัมพันธ์แล้วก็ความอบอุ่นนะคะมันก็เป็นเหมือนกับว่าความห่วงใยแล้วก็ดูแล ซึ่งกันและกันนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้แล้วนะคิดถึงนะสวนที่เมืองไทยนะ น่าทำเป็นปุ๋ย ถ้าเราไม่มีแกลบเราก็ใช้นี่แหละ รอยฝุ่นของต้นไม้เนี่ย ไปปกคลุมนะตามโคนต้นไม้ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยที่ดีแล้วก็ย่อยสลายได้ไวเพื่อนๆ อ่าฮะSe iso pala on, meneekö?
Se menee, tää ei kyllä.
Jaha. เพื่อนดูสีไม้ดิ สวยนะ สีขาวใช่ ขาวนวลนี่ก็คือต้นกล้วยหูเพื่อน นี่เป็นเปลือกมันนะคะ เป็นเปลือกต้นกล้วยหู นี่ก็จะเป็นชั้นน้ำชั้นไม้นะ เนื้อไม้สีขาวสวยเลย น่าทำเฟอร์นิเจอร์นะ
Niin. Se noori.
Se menee koko päivän.
Noori. Juu, eka puu piti kaataa tuohon noin. Toi puu tosta, mutta se karkasi ja meni tonne.
Mihin?
Sen takia täytyy tosta kaataa yksi koivu.
โอเค นิวก็จะเป็นนะ หัวหน้านะคะ หัวหน้าป่า เราเล่นกอล์ฟนะ จะมีทางขึ้นทางลงเพื่อนๆนะ หาที่ เทลงไป ฝีมือ ออกกำลังกาย ยุ่มปะยุ่มปะ กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อแขนจัดไป จับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ นิวฟินแลนด์ค่ะ